สมบัติบางประการของสารละลาย สารละลายมีสมบัติหนึ่งค่ะที่เราเรียกว่าสมบัติ colligative ของสารละลายค่ะ สมบัตินี้ค่ะเป็นสมบัติที่สารละลายเขาจะมีจุดเดือดที่เพิ่มขึ้น แล้วก็จุดหลอมเหลวที่ลดลง โดยเขาไม่ขึ้นกับชนิดของตัวถูกละลายนะคะ ไม่ขึ้นกับชนิดของตัวถูกละลาย คือเป็นชนิดใดก็ได้ แต่เขาจะขึ้นอยู่กับปริมาณค่ะ ปริมาณของตัวละลายหรือตัวถูกละลาย หรือความเข้มข้นของสารละลาย ไม่ขึ้นกับชนิดแต่ขึ้นกับปริมาณหรือความเข้มข้นของตัวถูกละลายหรือตัวละลายนั่นเอง นั่นคือเมื่อสารละลายเขาเป็นชนิดเดียวกัน หรือตัวทำละลายเป็นชนิดเดียวกันนะ ความเข้มข้นเขาเท่ากัน เมื่อความเข้มข้นเท่ากันจุดเดือดและจุดหลอมเหลวเขาก็จะเท่ากันด้วยนั่นเอง ต่อไปจะเป็นการคำนวณหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปหรือเราเรียกมันว่า delta T ถ้าเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ถ้าเป็นอุณหภูมิของจุดเดือดที่เปลี่ยนไป ตรงนี้เราก็จะใส่เป็น TB B ตัวนี้มาจากคำว่าจุดเดือดเนาะ B ตัวนี้ย่อมาจากคำว่าจุดเดือดนั่นเอง ดังนั้นคืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปของจุดเดือดของสารละลายนั่นเอง ทีนี้จุดเดือดที่เปลี่ยนแปลงไปมาจุดเดือดที่เปลี่ยนแปลงไปของสารละลาย จุดเดือดของเขาจะเป็นยังไงนะคะ จุดเดือดของเขาจะมีแนวโน้มในการเพิ่มขึ้นเห็นไหมจุดเดือดของสารละลายที่เพิ่มขึ้นหรือที่เราเรียกว่า delta TB ของเรา มันหาได้จากตัวนี้ค่ะ delta TB หาได้จาก K คูณด้วย M M เล็กตัวนี้คือโมแรลค่ะ K ตัวนี้คือค่าคงที่นี่มาดูค่ะ K คือค่าคงที่ของการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดของตัวทำละลาย เอาใหม่นะ K คือค่าคงที่เป็นค่าคงที่เสมอค่ะ เป็นค่านั้นเสมอเลย ของการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดของตัวทำละลาย นั่นคือถ้าตัวทำละลาย เช่นน้ำค่ะ ตัวทำละลายชนิดนี้มีค่า KB เท่ากับเท่านี้ มันจะเป็นค่าคงที่เลยค่ะ น้ำต้องมีค่าคงที่เลย ค่า KB ของน้ำก็จะคงที่เป็นค่าของน้ำเสมอ ซึ่งค่าคงที่ของน้ำค่า KB ของน้ำเนี่ย มันก็จะไม่เท่ากับอย่างอื่น โอเคเนาะ มันก็จะไม่เท่ากับอย่างอื่น เขาเป็นค่าคงที่เฉพาะตัวนั่นเอง ต่อไปตัว M ตัวนี้ค่ะ แทนด้วยความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมแรลนะ โมลต่อกิโลกรัมหรือโมแรลของเรานั่นเอง เดี๋ยวครูเอเขียนไว้ให้ละก่อน ตรงนี้คือโมแรลต่อนะคะ แล้ว TB คืออะไร TB คืออุณหภูมิณจุดเดือดหรือจุดเดือดของสารนั่นแหละนะ โดย delta TB เนี่ยเวลาเราหาค่ะ เราจะหาจาก TB ของสารละลาย คือจุดเดือดของสารละลาย ลบด้วยจุดเดือดของสารบริสุทธิ์ในสารละลายนั้น โอเค นี่คือสูตรที่เด็กๆจะเอาไปใช้ในการหาจุดเดือดของสารละลายนั่นเอง เอ๊ะต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นจุด เยือกแข็งของสารละลายค่ะ จุดเยือกแข็งของสารละลาย จุดเยือกแข็งของสารละลายต้องเป็นจุดเยือกแข็งของสารละลายที่ลดลงที่ลดลงนะจ๊ะ มันเปลี่ยนไปแบบลดลงค่ะ จุดเยือกแข็งเราจะใช้แทนด้วย TF นี่ TF F ตัวนี้มาจากจุดเยือกแข็งนะคะ T ก็คืออุณหภูมิ ทีนี้เราจะหาจุดเยือกแข็งที่เปลี่ยนไปก็จะเป็น delta TF เช่นเดียวกันกับ delta TB เมื่อกี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็น delta TF เปลี่ยนเลยก็มีค่าเท่ากับ KF ค่า KF ก็คือค่าคงที่ของการลดลงนะจ๊ะ เมื่อกี้เราบอกแล้วเด็กๆแก้ในชีตหน่อยนะ เราบอกแล้วว่าสมบัติ colligative คือการที่สารละลายเขามีจุดเดือดเพิ่มขึ้น แต่จุดหลอมเหลวของเขามันจะลดลงเห็นไหมตอน delta TB มันเป็นการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดค่ะ แต่ถ้าเป็น delta TF จุดเยือกแข็งค่ะเขาจะมีจุดเยือกแข็งที่ลดลงนั่นเอง เป็นค่าคงที่การลดลงของจุดเยือกแข็งของตัวทำละลายนั่นเอง โอเคเนาะเขาเป็นค่าคงที่ ค่าคงที่แต่ละสารก็จะมีค่าไม่เท่ากัน แล้วก็จะเป็นค่าเฉพาะตัว โอเค อันนี้คือค่า KF นี่ ต่อไปค่ะ คูณด้วยอะไรเหมือนเดิม คูณด้วยโมแรลเหมือนเดิมค่ะ โมแรลคือความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยโมลต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมโมแรลค่ะ แล้ว delta TF หาได้ยังไงทีเนี้ยมันหาได้จาก TF ของสารบริสุทธิ์ลบด้วย TF ของสารละลาย TF ก็คือจุดเยือกแข็งของสารบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ลบด้วยจุดเยือกแข็งของสารละลายนั่นเอง โอเค จากตรงนี้ค่ะป่ายครูเอจะพาเด็กๆไปคำนวณจุดเดือดแล้วก็จุดเยือกแข็งสองจุดเลยนะ ของสารละลายกลูโคสค่ะ ที่มีความเข้มข้น 2 โมแรลโอ้ได้โมแรลมาแล้วเนี่ย แสดงว่าได้ส่วนนี้มาแล้วถูกต้องปะดังนั้นเราไปคำนวณตัวแรกก่อนเนาะเอาตัวแรกคือจุดเดือดก่อนนี่ ตัวที่1ค่ะคือจุดเดือดนะคะปึ๊บจุดเดือดของเราคือ TB ค่ะ ซึ่งเป็นจุดเดือดของสารละลาย ดังนั้นครูเอจะเป็นจุดเดือดของสารละลายครูเอขอย่อว่าสลลนี่นะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการหาว่าเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย ถ้า TB คือจุดเดือดถูกต้องปะ TB คือจุดเดือดหาได้ยังไง หาได้จากสูตรนี้เลยค่ะ Delta TB เท่ากับ KB คูณโมแลเด็กๆก็ใส่เข้าไปค่ะ Delta TB เท่ากับ KB คูณด้วยโมแรลค่ะ ทีนี้ Delta TB Delta TB คืออุณหภูมิที่มันเพิ่มขึ้นที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหม Delta TB เมื่อกี้ครูเอบอกแล้วมันหาได้จาก TB หรือจุดเดือดของสารละลายลบด้วยจุดเดือดของสารบริสุทธิ์ดังนั้นเราจะเอาตัวนี้มาแทนค่า แทนฝั่งนี้นะ ดังนั้นตรงนี้จะเป็น TB ของสารละลายปึ๊บนี่จุดเดือดของสารละลายค่ะ ลบด้วยจุดเดือดของใครนะคะ สารบริสุทธิ์TB ของสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ปึ๊บนี่มีค่าเท่ากับ KB เฮ้ย KB คืออะไร KB คือค่าคงที่ค่ะ ค่าคงที่ของการเพิ่มขึ้นของจุดเดือด ของตัวทำละลาย ตอนนี้สารละลายกลูโคสค่ะ แสดงว่าในสารละลายกลูโคสเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยกลูโคสถูกต้องปะแล้วก็น้ำอันนี้คือสารละลายกลูโคสแสดงว่ามันมีกลูโคสแล้วก็น้ำตัวที่เป็นตัวทำละลายก็คือน้ำนั่นเอง ดังนั้นเราก็ไปดูค่า KB ค่ะ ค่า KB ของน้ำค่ะ ค่า KB ของน้ำเป็นค่าคงที่เลยนะ มีค่าเท่ากับ 0.51 0.51 นะคะ หน่วยเป็นองศาเซลเซียสต่อโมแรลนั่นเอง แล้วก็มีค่า KF ด้วย เดี๋ยวครูเอเขียนให้ครั้งเดียวค่ะ ค่า KF คือค่าคงที่การลดลงของจุดเยือกแข็งของน้ำค่ะ ค่า KF ของน้ำเขามีค่าเท่ากับ 1.86 ค่ะ หน่วยเป็นองศาเซลเซียสต่อโมแรลนั่นเอง จากนั้นเราก็เอามาแทนค่าเลย KB นี่ไง KB อยู่ตรงนี้ KB ของน้ำค่ะ แทนปุ๊บเข้าไปเลยมีค่าเท่ากับตรงนี้เนาะ 0.51 ค่ะ หน่วยเป็นองศาเซลเซียสต่อโมแรล จากนั้นค่ะคูณด้วยความเข้มข้นในหน่วยโมแรลคือตัว M เล็ก M เล็กเขาก็ให้มาแล้วเท่ากับคูณด้วย2โมแรลนั่นเอง ดังนั้นโมแรลตัดโมแรลได้ปะได้จ้า ดังนั้นค่ะ จากตรงนี้ค่ะ หนูก็จะได้ว่าฝั่งทางนี้ TB ของสารละลาย คือสิ่งที่เราต้องการหาคือจุดเดือดใช่ไหมจุดเดือดของสารละลายนี่ไง TB ของสารละลายคือสิ่งที่เราต้องการหา ทีนี้เราไปดู TB ของจุดเดือดTB ของสารบริสุทธิ์ที่ทีเนี้ยจุดเดือดของสารบริสุทธิ์สารบริสุทธิ์ในที่นี้เราก็คือน้ำนั่นแหละ จุดเดือดของน้ำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆรู้อยู่แล้ว จุดเดือดของน้ำเป็น100องศาเซลเซียสเด็กๆเอาไปแทนค่ะ ดังนั้นตรงนี้เป็น TB ของสารละลายลบด้วย 100 ค่ะ ฝั่งทางนี้เด็กๆก็จัดการเลยเนาะหนูจะได้เท่ากับ 1.02 โมแรลตัดโมแรลไปแล้วเรียบร้อยแสดงว่าเหลือแค่หน่วยองศาเซลเซียสค่ะ ทีนี้หนูก็ย้ายข้างค่ะ ดังนั้น TB หรือจุดเดือดของสารละลายของเรามีค่าเท่ากับ 1.02 ค่ะ100เนี่ยมันลบอยู่ถูกต้องปะย้ายมาก็ย้ายมาบวกค่ะ บวกกับ 100 องศาเซลเซียสปุ๊บหนูก็จะได้จุดเดือดค่ะ จุดเดือดของเขามีค่าเท่ากับ 101.2 องศาเซลเซียสนั่นเอง โอเค เรียบร้อย นี่คือการหาจุดเดือดของสารละลายเห็นไหมเรียบร้อยค่ะ ต่อไปหาจุดเยือกแข็งทีนี้ข้อที่2นะคะ ส่วนที่2ค่ะ หาจุดเยือกแข็งปุ๊บนี่จุดเยือกแข็งก็เหมือนเดิมค่ะ จุดเยือกแข็งเด็กๆก็ไปเอาสูตรของจุดเยือกแข็งมานี่เดลต้า TF มีค่าเท่ากับ KF คูณด้วยโมแรลค่ะ อันนี้คือค่าเดลต้า TF เนาะเดลต้า TF ค่ะ มีค่าเท่ากับ KF คูณด้วยโมแรลอ่ะเดลต้า TF มันหาได้จากนี่ไงเห็นไหมเป็น TF ค่ะ เป็นจุดเยือกแข็งของสารบริสุทธิ์มันจะสลับกันนะ เมื่อกี้สารละลายลบด้วยสารบริสุทธิ์ค่ะ ถ้าเป็นเดลต้า TF มันจะเป็นสารบริสุทธิ์นะบริสุทธิ์ปุ๊บลบด้วย TF ของสารละลายปุ๊บมีค่าเท่ากับ KF ค่ะ KF มีค่าเท่ากับ 1.86 เนาะ องศาเซลเซียสต่อโมแรลแล้วก็คูณด้วยโมแรลโมแรลก็เท่าเดิมค่ะ ความเข้มข้นของเขาคือ 2 โมแรลโมแรลตัดโมแรลเห็นปะ จากนั้นเด็กๆก็จัดการ เฮ้ย TF ของสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์ของเราตอนนี้คือน้ำ สารบริสุทธิ์ตอนนี้ของเราคือน้ำ น้ำมีจุดเยือกแข็งเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆรู้อยู่แล้ว น้ำมีจุดเยือกแข็งเท่ากับ0ค่ะ หนูก็ใส่0ลงไปค่ะ ลบด้วย TF ของสารละลายที่เรากำลังตามหาเนาะ อันนี้คือ TF ของสารละลายค่ะ ที่เรากำลังตามหาฝั่งทางนี้ค่ะ เด็กๆก็จัดการตัวเลขเลย ตอนนี้มีความเข้มข้นคือ2โมแรลดังนั้น2คูณกับ 1.86 ค่ะ จะได้เท่ากับ 3.72 ค่ะ หน่วยเป็นองศาเซลเซียส เพราะว่าโมแรลตัดโมแรล ไปแล้วเรียบร้อยทำยังไงต่อทีเนี้ยหนูก็จัดการเลยค่ะ ดังนั้นหนูก็ย้ายเนาะดังนั้นหนูก็ย้ายไป ดังนั้นเดลต้าไอ้ดังนั้น TF หรือจุดเยือกแข็งของสารละลายของหนูเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ 3.72 องศาเซลเซียสทำไมถึงเป็นลบก็เอาลบเข้าไปคูณนะเนาะอันตรงนี้เป็น0นะเอาลบเข้าไปคูณตรงนี้จะเป็นบวกตรงนี้ก็จะติดลบนั่นเองโอเค เรียบร้อยแล้วได้ทั้งจุดเดือดแล้วก็จุดเยือกแข็งของสารละลายโอเคผ่านนะจ๊ะ